เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Luckin Coins เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Luckin Coins
ดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงเกมรับนะครับผม เกมรับที่ดีเนี่ยควรที่จะเล่นยังไงเนี่ยผมวันนี้เดี๋ยวเราพาเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านนะครับผม ก็เราจะพยายามทำประตูให้ได้นะครับผมพอทำประตูได้แล้วทิ้งห่างนะครับพอทิ้งห่างปุ๊บ เราจะเน้นเกมรับใส่และทีนี้นะครับเดี๋ยวมาดูว่าการเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านเนี่ยเล่นยังไงนะครับทุกคนอันนี้ก็เจอกับดิวิชั่น2นะครับแต่ว่าแรงเขาต่ำกว่าเราอยู่นะครับผม เมื่อเรามีโอกาสเนี่ยเราจะทำเกมรุกใส่เขานะครับผมมาดูที่จังหวะนี้ครับรอเก็บบอลได้ดักบอลก่อนนะครับผมมาที่โรชิกี้ดักบอลครับเติมเกมขึ้นมาตรงนี้ให้เข้ากลางมาเข้ากลางแล้วแทงต่อมาที่เดบรอยหลุดไปนิดนึงครับ มาที่วอลเกอร์ครับคู่แข่งเขาพยายาม เล่นต่อบอลกันนะครับผมเราจะรอบีบจากจังหวะที่เขาผิดพลาดนะครับผม เราจะใช้นักเตะของเราบีบไปตามตำแหน่งที่เขาจะจ่ายไปนะครับผมนี่ครับแล้วบีบบอลได้ครับแทงต่อยาวๆไปแบบนี้ครับแล้วใช้เมสซี่กระซากแบบนี้แล้วเอโต้จิ้มลูกนี้เรียบร้อยครับ นี่นะครับ รอจังหวะดักครับ มาที่โรดี้ครับให้มาโซแกมเบล นี่ครับรอดักอย่างเดียวครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้โดนสไลด์ไปครับแต่คลาสบอลของเดบรอยจ่ายมาให้เอโต้ลูกนี้อย่างแจ่มเลยแล้ว ยิงไม่ดีครับเอโต้ลูกนี้ มากันที่เอ็มบัปเป้เลยครับ ออกบอลมาที่โรชิกี้เข้ากลางครับทุกคนการผ่านบอลก็จะผ่านบอลตรงกลางนะครับสำหรับแผนของ channel นะครับอันนี้ก็จะเน้นการขึ้นเกมแดนกลางนะครับถ้ากลางของเราเก็บบอลได้เยอะเราก็จะสามารถคุมเกมได้นั่นเองนะครับมาที่ โอ้โหปาคาเวียครับลูกนี้ <laughs> คารัตเครเรียครับลูกนี้ยิงเข้าไปครับสตันนิ่งโอ้โห ชไมเคิลเซฟไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ได้ห่างตัวมาแต่ว่าบอลน่าจะพุ่งเร็วครับ ก็โดนตีเสมอครับ 1-1 ครับมาใหม่ครับคู่แข่งไม่ยอมเหมือนกันครับทีนี้เราต้องพยายามยิงให้ได้อีกลูกหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ปิดเกมนะครับผมปิดเกมตีหัวเข้าบ้านเลยทีนี้ มาครับออกบอลขึ้นมาที่เมสซี่ครับไม่ถึงครับลูกนี้ บอลเข้ากลางมาที่โรดี้แล้วดักไปครับ แทงนิ่มๆครับแล้วเอโต้ชิ่งต่อมาไม่ถึงเดบรอยยังดักได้อยู่ครับแล้วเมสซี่พักได้แทงให้โมดิตต่อเลยครับจี้เข้าไปครับจี้เข้าไปแล้วก็ปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสาครับแต่ว่ายังได้ซ้ำครับเอโต้โอ้โหวันนี้เก็บตก2ลูกครับผม โอ้โห2มาเลสไปแล้วครับดูอีกครั้งหนึ่งครับได้ปั่นลูกนี้ยังไม่ดีพอเลยครับชนเสาเด้งออกมายังดีที่เอโต้ยังตามไปเก็บตกได้ครับ มาครับทีนี้แพ็กเกมรับให้แน่นขึ้นครับเมื่อเราทำประตูนี้ห่างได้นะครับผม เอาบังคับตัวนักเตะของเราไป ในตำแหน่งที่เขาจะจ่ายนะผมเห็นไหมก็จะดึงตัวนักเตะของเราเนี่ยมาที่ตำแหน่งที่คิดว่าเขาจะจ่ายไปนี่ครับผมเราก็จะพยายามดักนะครับผมมาครับ จังหวะนี้ล้ำหน้าไปครับเก็บบอลได้ครับทีนี้เก็บบอลได้เราก็ใส่เกมรุกเลยครับ แต่ว่าต้อง ดูดีๆนะผมในแต่ละจังหวะที่เราเติมเกมนะผมอย่าให้พลาดเยอะนะครับผมถ้าพลาดเยอะเนี่ยจะทำให้เขาตัดเกมเราได้แล้วเข้าสวนเรานั่นเองนะครับผมมาแพ็กเกมรับกันต่อครับการตีหัวเข้าบ้านก็คือ เปิดสกอร์ได้แล้วเราก็ตั้งเกมรับใส่เลยครับทีนี้ มา แต่ว่าเกมรับแบบนี้เนี่ยจะไม่ได้น่าเกลียดนะผมเกมรับที่พาเล่นเนี่ยคือเน้นรับเหนียวนะผมแล้วก็รับได้จริงนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่ครึ่งหลังครับ เกมบุกเราก็บุกตามจังหวะเหมือนเดิมครับไม่ใช่ว่าเราจะไม่บุกเลยนะครับผมมาเก็บบอลได้เข้าในมาให้โรชิกี้พักมาที่โมดิตแทงต่อนิดเดียวครับมันไม่ผ่านนะครับแล้วคู่แข่งแทงมาแบบนี้อ่านเกมดีๆนะผมจังหวะนี้เสียบแม่งเลยครับ เกือบไปอย่างดีที่ไม่ได้จุดโทษนะครับผม ถือว่าเสียบโดนบอลเลยครับ การเสียบบอลเนี่ยก็ต้องดูจังหวะแล้วก็ความแม่นยำในการเสียบนะทุกคนจังหวะนี้หลุดมาครับเอโต้จะแทงต่อยังได้อยู่ไหมแทงมาแล้วเดบรอยยังไม่ทันคาฟูเลยครับ การเล่นแบบนี้ผมก็จะเน้นเป็นการ แพ็คเกมรับนะครับผม แล้วก็คุมแดนเกมรับให้ดีนั่นเองนะครับผมนี่บังคับตัวนักเตะของเราไปในตำแหน่งที่เขาจะถ้าเขาจะยิงขวาเราก็บังคับไปบังทางขวานะครับถ้าตัวไหนยิงซ้ายเราก็บังคับไปบังทางซ้ายนั่นเองเพื่อไม่ให้แบบ บอลมันพุ่งไปหาประตูนะครับผมอย่างน้อยมันก็จะติดตัวที่เราบังคับไปนั่นแหละถ้าเขากดยิงนะตอนที่เราวิ่งตามไปพอดีนะครับผม ก็จะได้แบบนั้นเลยนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับราโคโรชิกี้ครับให้ออกมาเดบรอยมาที่โรชิกี้ มาเกเลเล่ครับให้มาจังหวะนี้เมสซี่จังหวะนี้โดนดักไปนะครับ แล้วให้มาที่บาโตนี่ครับเลวีมาที่เดบรอยชิงบอลกันต่อไปนะผมอย่าพยายามหยุดบอลนะผมถ้าหยุดบอลเมื่อไหร่เนี่ยเรามีโอกาสที่จะเสียบอลให้เขานะผมการเล่นแบบตีหัวเข้าบ้านเนี่ยก็คือเราจะครองเกมให้ได้มากที่สุดนะผมเท่าที่จะทำได้นะครับในจังหวะที่เรามีบอลนะครับผมมา ชิงบอลกันต่อครับถ้าเขาไม่มีบอลเขาก็ไม่ได้ทำอะไรเราได้นะครับผม ความอันตรายของเขาก็จะลดลงนะครับสำหรับคู่แข่งไม่ว่าจะดีไหนก็ตามนะครับถ้าเพื่อนๆเจอดีหนึ่งก็สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับผม เราพยายามยิงให้ได้ก่อนจากนั้นเราก็ปิดเกมโดยที่เราประคองเกมให้มันจบไปนะครับผม มากันที่จังหวะนี้ครับคอตตาคูต้าครับคอตตาคูต้าจ่ายเข้ามาเมสซี่ดักได้ครับมาที่ มาเกเลเล่แทงต่อจังหวะนี้พลาดไปไม่มีอะไรครับ มากันที่เดบรอยนี่ครับนี่บังทางเอาครับแต่ว่ายังเข้าทางของคาฟูอยู่แซะครับแซะแล้วจ่ายต่อครับเดบรอยแทงเร็วจังหวะนี้ยังไม่ผ่านนะครับมาดักใหม่ครับ ดักใหม่แล้วก็ครองเกมครับทีนี้เวลาใกล้จะหมดแล้วเราไม่ต้องเน้นยิงก็ได้นะทุกคนพยายามขึ้นเกมตามรูปนะครับผม จังหวะนี้หมุน ใจอะไรกันเนี่ยเมสซี่ แล้วเลวานจังหวะสุดท้ายวานบิดคืนประตูไปเลยครับแล้วสาดยาวๆจุดพลุขึ้นมาโมงครับ แล้วเดบรอยเรียบร้อยครับไม่ยากครับการตีหัวเข้าบ้านก็คือแพ็กเกมรับให้แน่นนี่โหเล่นให้เป็นตามจังหวะนะครับอ่านเกมให้ขาดนะครับว่าเขาจะจ่ายไปตัวไหนเราบังคับตัวของเราเนี่ยไปบังทางนั้นไว้นะครับผมแล้วก็รอดักบอลตัดบอลจากเขานั่นเองนะครับผมเขาก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะครับจะตัวดีตัวเก่งก็ตามแต่ว่าถ้าเขาไม่มีช่องไม่มีพื้นที่ในการจ่ายเขาจะทำอะไรเราไม่ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าเพื่อนๆจะเจอดีไหนก็สามารถใช้เทคนิคแบบนี้ได้นะครับผมอันนี้ก็ขึ้นดีวิชั่น2ไปแล้วนะครับผม ก็ไปทดลองกันดูแล้วกันผมวิธีเหล่านี้สามารถทำได้ครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม